ครับทีสุดท้ายท้ายสุดแล้วเออนี่ไงสามสิบเก้าสวยสองพันสามมาขออีกสักดอกเออออกมาสวยสี่สิบห้านะครับสิบมาไหมแถวสอง เอาอยู่ตรงไหนแล้วไม่มานะครับผมมาดิกำไรกำไรอยู่ตรงนี้ทีเดียวทีเด็ดรู้เรื่องนะครับ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งนะครับในช่องเฮียโก๋No หนึ่งวันนี้อยู่กันในเกมสงกรานต์สเปรด หรือว่าสาดน้ำสงกรานต์ค่าย พี จี เหมือนเดิมนะครับมาลุยกันอีกทีนะครับวันนี้ทุนน้อยนะเก้าสิบเก้าบาทนะครับมาไม่ถึงหลักร้อยวันนี้ก็ดูการจ่ายกันสักหน่อยนะครับ เออใครรับชมก็ดูเพื่อความมันและบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามนะเออดูเกมนี้นะมีสัญลักษณ์ Y เป็นปืนฉีดน้ำนะครับตัวสีม่วงๆนี้ก็เป็น scatter เออจ่ายแพงที่สุดก็คือไอ้หนุ่มแว่นฟ้ากับน้องสาวคนสวยคนนี้ไล่มาตามนี้นะครับมายูนิคอร์นขันน้ำแว่นตาลูกบอลแล้วก็มีสัญลักษณ์อีกหกตัวนะครับมีตัวคูณ เอ้ยมี Y สิที่จะปรากฏให้ที่แถวสองถึงแถวห้านะครับฟีเจอร์หมุนฟรีจะต้องมีสาม scatter ขึ้นไปนะครับก็มีตัวคูณให้นะเกมนี้ก็มีอยู่ที่แถวสอง สามและสี่นะครับก็จะเพิ่มจากสัญลักษณ์ที่มันแตกนะแตกกี่ตัวก็เพิ่มเป็นตัวคูณเท่านั้นนะครับคูณสูงสุดที่ ห้าพัน จ่ายทั้งหมดเจ็ดร้อยยี่สิบวิธีตามนี้เลยซ้ายคือถูกขวาคือผิดนั่นเองนะครับวันนี้ก็ ทุนไม่ถึงร้อยนะครับ เออก็เก้าสิบเก้านะยังอยู่ในหลักสิบนะครับเดี๋ยวลองไปดูเลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็ bet สามบาทสักสามสิบหมุนนะครับลุ้นกันไปเบาๆก่อนวันนี้ก็ ทุนน้อยนะก็เล่น bet น้อยๆนะครับดูเกมนี้ก็แล้วกันนะครับใครชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับก็ดูดีว่ามันจะจ่ายหรือเปล่าวันนี้กับสงกรานต์สเปซของเรานะครับเออแตกช่ำๆกันไปเลยแล้วกันมาลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า สามสิบที ลูดไปแล้วเก้าสิบทีแล้วลูดไปแล้วเก้าทีสิบทีนะครับวันนี้แล้วก็มาลุ้นให้มันจ่ายหน่อยแล้วกันนะครับอย่าจบไวนะเอออุตส่าห์เล่น bet น้อยๆแล้วเออแบบนี้สิบมานะครับเพิ่มเป็นคูณสี่แล้วโอ้โหดูดิตัวคูณ ขึ้นอย่างไวนะครับแล้วคูณสิบสองไปทันทีทันใดมาดิหนึ่งร้อยแปดสิบง่ายๆเออจ่ายให้หน่อยก็ได้แบบนี้ช่ำๆนะครับกระหน่ำมาแล้วนะ super mega สองร้อยสี่บาทไปดิ เอาเรื่องอยู่อะนะตัวคูณแม่งขึ้นไวแบบขึ้นแบบเผลอไม่ได้อะดูสัญลักษณ์มันแตกให้เยอะมันก็คูณเยอะนะครับเกมนี้ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้เลยเออลุ้นไปพร้อมๆกันกันละกันนะว่ามันจะมีกำไรไหมเออจ่ายให้ไหมสงกรานต์ของเราเนี่ย เออไปกันเรื่อยๆแล้วคิวมาทีเผลอไปเรื่อยๆไหลเรื่อยๆน้องรัก มาซัดกันไปนะครับอีกสิบทีนะขอกำไรดีๆหน่อยแล้วกันนะไม่อยากจบไว เออไปกันเรื่อยๆนะคูณหกแล้วตอนนี้ ดูดิแล้วมีวายให้เอาไหลไปสุดจอดิสวยคูณเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับมาเท่าไหร่แล้วคูณคูณแป๊บเดียวไปสิบกว่านะครับมาเกือบสามร้อยตอนนี้เอาเรื่องนะครับกับเกมนี้นะสงกรานต์สเปซเป็นไงนะครับบอกแล้วใครเป็นแฟน พี จี ก็ลองดูแล้วกันนะครับคูณมาให้ดีนี่บอกเลยเผลอไม่ได้จ่ายหนักจริงๆมาไปกันเรื่อยๆลุ้นฟีเจอร์แล้วดิโอ้โหสามตัวเข้าให้ไหมล่ะไม่มานะเข้ายากอยู่เหมือนกันนะเออถึงจะรอแค่สามตัวนะมันรอแค่สามตัวดีที่มันรอน้อยนะแต่มันก็มาไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับมาเดี๋ยวปั่นต่อเลยแล้วกันนะครับโอ้โหไม่ทันดูกำไรนะ bet สามปาไปห้าร้อยแล้วรออะไรละไป bet เจ็ดเลยนะข้ามไป bet ห้านะเล่นบ่อยแล้ว bet ห้าลองดูดิ bet ที่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ bet เจ็ด สามสิบหมุนแล้วกัน เออไม่ค่อยได้ปั่นเท่าไหร่นะ bet เจ็ดเนี่ย bet ห้านี่มันธรรมดานะของตายอยู่แล้วนะยังไงก็ได้นะครับดูดีว่าจะจ่ายหรือเปล่านะ bet แปลกๆไม่ค่อยได้ปั่นนะ มากันหน่ำกันไปแล้วนี่ไงละจ่ายหรือเปล่าก็ดูดิมาแล้วนะครับคูณไปอีกเท่าไหร่คูณสิบสามนะสามสิบห้าบาทคูณสิบสามโอ้โหงาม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 นี่กำไรจากไหลนอกธรรมดานะ auto ธรรมดาเลยมาขนาดนี้เลยนะครับห้าร้อยห้าสิบเจ็ดมาถือว่าเด็ดอยู่เกมนี้นะครับ เออพอได้กำไรอยู่นะดูดิมาเป็นพันแล้วไวมากนะครับเออตัวคูณมันขึ้นไวกำไรมันก็เยอะนะครับดูดิเผลอแป๊บเดียวไปเป็นพันแล้วมาเดี๋ยวซ้ำมันไปเรื่อยๆแล้วกันเกมนี้ ดูดิว่าจะแตกดีแจกดีขนาดไหนนะครับมาไปกันเรื่อยๆกันแล้วกันยังไงก็ไม่หยุดง่ายๆนะครับ bet ละสามสิบหมุนเท่านั้น bet ไหนไม่แตกก็ช่างมันเปลี่ยน bet ไปเออแล้วฟรีมาเลยไหม โอ้โหไม่มาวะอะไรของมันวะ มามาให้ลุ้นให้เสียวอย่างเดียวนะครับตอนนี้ยังไม่มีไหมเห็นสักทีฟีเจอร์หมุนฟรีของเรามาไปกันเรื่อยๆยังอยู่ยังอยู่อีกสิบหมุนมายังพอได้ลุ้นกันอยู่ เออแตกช่ำๆนะอย่าปล่อยให้แห้งกันแล้วกันนะสาดน้ำสงกรานต์แล้วมาดิน้องสาวสองนิ้วนะ วาย ทู เค หรือเปล่ามาเท่ๆเลยดอกนี้เอาแว่นตามาต่อคูณเก้าไปแล้วสวยดิอีกเกือบสองร้อยไหลต่อไหม ไม่มาให้นะครับแต่เด้งขึ้นมาหน้าจอแบบนี้ก็ big win ไปดิเบาๆเลยไหมมาเท่าไหร่เกือบสองร้อยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกดูดิหมุนธรรมดาเนี่ยมาเป็นหลักร้อยนะครับตอนนี้ก็บวกกันมาเรื่อยๆอยู่นะเออทรงเริ่มดีแล้วตอนนี้ขยับ bet ขึ้นมาก็ยังแตกให้นะยังแจกให้อยู่นะถือว่าใจไม่ดำมาเดี๋ยวซ้ำมันไปแล้วกันนะครับผมใครจะตำก็ไปตำได้นะครับผมเกมจ่ายหนักๆจ่ายง่ายๆของค่าย พี จี นะครับเกมนี้เลยนะสงกรานต์สเปซนะเออมาไม่แจกก็ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวไหลไปเลยแล้วกันนะ bet สิบดิทุนพันร้อยแล้วนะตอนนี้ บวกมาเป็นพันนะทุนเริ่มมีก็เล่น bet เยอะๆขึ้นไปนะครับดูดิว่ากำไรมันจะเด็ดขนาดไหนมาไปกันเรื่อยๆแล้วกันเออซ้ำไป bet ละสามสิบหมุนเนี่ยไม่ต้องเยอะนะครับมาไหลหรือเปล่าเออมันต้องไหลดิตัวคูณให้มาขนาดนี้แล้วคูณหกหูหกร้อย นี่แสดงว่าดอกละร้อยนะคูณหกมานะครับผมแล้วจ่ายต่อไหมยังไงไอ้หนุ่ม หนุ่มแว่นฟ้าไม่อยู่ตรงไหนอย่าแอบอย่าแอบลงมาดีๆไอ้หนู เอาหนุ่มแว่นฟ้าไม่มานะครับแต่ว่าจ่ายมาแล้วโอ้โหถือว่ามาไวมากๆเจ็ดร้อยสิบแปดนะครับแต่ขนาดนี้นะไม่รักได้ไงนะครับไปต่อดีครับ ขอแบบนี้บ่อยๆกันแล้วกันนะ มาจัดหนักๆจัดไปช่ำๆกันแล้วกันนะครับผม เออไปกันเรื่อยๆนะทรงยังดีอยู่ตอนนี้นะครับขอกำไรอีกหลายๆทีได้ไหมมีอีกไหม มาลูกบอลก็ได้ได้เรื่องอยู่เออไอ้หนูมา จัดให้หน่อยดิ ห้าบาทมาแปดทีสุดท้ายนะครับจะได้ไหม แล้ว ช่องสี่ช่องมะเออสี่ช่องได้ลุ้นอยู่ลุ้นโอ้โหวายนี่หว่าไม่ใช่ scatter โอ้โหมันไม่ใช่ scatter มันเป็นวายไม่เอาจะเอา scatter อยู่ตรงไหน เอาเป็น A เออเพิ่มช่องมาก่อนสวยคูณห้าขวัญถุงมาก่อนไอ้น้อง ขออีกตัวเดียวดิอีกตัวเดียวดิเฟี้ยวๆหน่อย เอามาไม่ให้ก็เอานี่ไงอยู่ตรงนี้โอ้โห อุ้ยเหมือนฉายภาพซ้ำนะครับรอไม่มามาเองเลยสามตัวแบบนี้สวยดิมาขอหน่อยดิรออยู่นานแล้วนะครับสามสิบหมุนรอบนี้เข้าฟรีสักทีนะถ้าเราเข้าที่เบ็ดสิบด้วยถือว่าถูกจังหวะถูกเวลามาขนาดนี้ก็จัดให้หน่อยแล้วกันอย่าหลอกให้ดีใจไปดิคูณห้าแล้วสวยสิบสองหมุนมาลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับผมอีกแปดทีตอนนี้ ลูดไปก่อนแล้วโอ้โหดูท่าแล้ว เออมาให้หน่อยเนี่ยมาไม่ต้องเป็นตัวแพงก็ได้นะครับให้มันแตกมาเยอะๆจะเอาตัวคูณเออเก็บไปก่อนเท่าไหร่ตอนนี้หกสิบหกบาท <laughs> ช่ำๆนะครับแล้ววายคู่เออรออยู่คูณสิบห้าไปแล้ววายอยู่นะร้อยยี่แล้วตอนนี้แว่นตาต้องมาแล้วแหละแถวแรก อะไรของมันวะ มาไม่ไหลให้เลยนะครับนะแล้วมาเออสามตัวแบบนี้แล้วคูณสิบเก้า สองร้อยห้าสิบหกโอ้โห bet สิบ bet สิบนะนี่ bet สิบนะมาแค่นี้เหรอเท่าไหร่เนี่ยสองร้อยห้าสิบหกเท่าเดิมเลยไม่เพิ่มได้เลยวะมาอีกสี่ทีนะครับผม คูณน่าจะยี่สิบกว่าแล้วตอนนี้ยี่สิบหกแล้วนะนี่ไงเก็บไปต่อแล้วได้เพิ่มมาอีกนะสามตัวมาขอรัวๆหน่อยแล้วเท่าไหร่จะสามสิบแล้วคูณยี่สิบเก้ามาอีกห้าร้อยไปต่อ สองทีมันยังไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะครับให้มาแค่นี้ยังเหรอหกร้อยสามสิบสองนะยังเออก็ยังดีนะยังดีที่มันยังอุตส่าห์จ่ายมาให้นะครับผมไปต่อแล้วสามร้อยยี่สิบบวกมาแล้วมาลูกบอลสวยขันน้ำอยู่ตรงไหนขันน้ำมาหน่อยเฮ้ยลูกพ่อช่ำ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  โอ้โหมัน เอาเรื่องจริงๆว่ะมาไหลไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เป็นไรก็เก็บไปดอกละเล็กละน้อยแบบนี้สะสมไปห้าร้อยหกร้อยก็มาพันห้าแล้วนะครับทีสุดท้ายท้ายสุดแล้วเออนี่ไงสามสิบเก้าสวยสองพันสาม มาขออีกสักดอกเออออกมาสวยสี่สิบห้านะครับสิบมาไหมแถวสอง เอาอยู่ตรงไหนแล้วไม่มานะครับผมมาดิกำไร กำไรอยู่ตรงนี้ทีเดียวทีเด็ดรู้เรื่องนะครับผมเต็มเครื่องไปดิดอกนี้ สอง พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท มากำลังรออยู่เลยน้องรักนะครับ คูณ สี่สิบ กว่านะ แล้วมาดิรอบนี้ สี่พันสามร้อย นะ ฟรี bet สิบนะ เหลืออีกหกทีแล้วเออ ออกมาก็ไหลต่อแบบนี้ดิ เก็บทุกดอกบอกเลย เป็นกำไรเอาหมดนะครับ ไม่สนว่าเท่าไหร่มา แล้วจบไปเลยไหมจบดีแค่นี้นะครับ บวกมาเกือบโอ้โหเกือบ หกพัน นะ ทุน เก้าสิบเก้า บาท บวกมา ห้าพันเก้าร้อย นะครับผมโอ้โหอยู่กับมันยาวๆไปเลยแล้วกันเกมนี้นะครับ ก็พอแค่นี้ดีกว่านะ ใครชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ